สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซลล์กรรถครอบครัวมือสองคัดเกรด A บวกๆไปเลยนะครับ วันนี้พิเศษเลยนะครับ ผมมี ฟอร์จูเนอร์ หน้ายักษ์มาฝากกันนะครับ เชื่อว่าหลายคนกำลังหาโฉมนี้อยู่นะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับ เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ปี สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้เลขไมล์นะครับ ตั้งใจฟังเลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ ไมล์เดิม รถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ราคาดีเลยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทไม่เกินนี้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลย ใครก็เป็นเจ้าของได้นะครับ เขาต้องบอกว่า ฟอร์จูเนอร์ หน้ายักษ์นะครับ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากเป็นรถ อ่า พี พี วี นะครับ ยอดนิยมเลย ได้แบรนด์ Toyota แล้วก็ได้รถเจ็ดที่นั่งไปใช้ในราคาไม่ถึง ห้าแสน บาทนะครับ ออปชั่นต่างๆ ก็ไม่ต่างจากตัวหน้าแชมป์เท่าไหร่เลยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้ามาไล่ดูสภาพนะครับ แล้วก็สเปครอบคันของเจ้าฟอร์ดหน้ายักษ์คันนี้กันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยกริบถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับ ยิ่งใครหา โฟร์ wheel อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะครับจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถูกอกถูกใจก็จับจองกันได้นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะ มาทีนี้เรามาไล่ดูสภาพกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวเนื้อสีก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวสีบอลทองนะครับ บางคนก็เรียกบอลเงิน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสียอดนิยมนะครับของตัว ฟอร์จูเนอร์ ในโฉมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เนื้อสีจะออกเป็นโทนสีเงินออกทองทองอ่อนๆนะครับ อันนี้คือเป็นสีเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยสดงดงามนะครับ ด้านบนมีตัวจมูกนะครับ ระบายอากาศ อินเตอร์คูลเลอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตัวนี้กระจังหน้าก็เนี่ยครับโฉมนี้นะฮะหลายท่านเขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นตัวโฉมหน้ายักษ์นะครับผมตัวกระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์อย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพก็สมบูรณ์นะครับ เป็นของแท้โรงงานนะครับ สวยเดิมแน่นอน อาจจะมีรอยถลอกบ้างครับเล็กน้อยนะเนี่ยตามซอกตรงนี้เล็กน้อยเนาะอ่ามือสองต้องต้องมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมไม่มีแตกหักนะครับอ่าไฟหน้าเหมือนกันครับ ไม่เหลืองไม่ร้าวไม่แตกหักเลย เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมสภาพโคมใสๆนะครับ โคมแท้ไฟหลอดเดิมโรงงานทั้งหมดเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ ตัวนี้ก็ของแท้โรงงานนะครับ มีให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองมุมอับเนาะ อันนี้ก็คือมีติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ดูแน่นหนาดีนะครับ ไม่ได้ก๊อกแก๊กอะไรนะครับผม กระจกก็ชัดเจนนะครับ มองได้ใสแจ๋วเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ดูส่วนต่อมาเลยนะครับ นี่จะเป็นส่วนตัวซุ้มล้อดีไซน์ของเขานะครับ ในโฉมนี้จะมีซุ้มล้อมาให้จากโรงงานนะครับ ทั้งสี่ล้อเลย สังเกตตัวเนื้อสีตัวซีลนะฮะของขอบซุ้มนะฮะ นะครับ ยังดูเนียนตาอยู่นะครับ ไม่ได้มีแบบ อ่า ฉีกขาดหรือว่ารอยอะไรนะครับนะฮะ แต่ว่ามันก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะอาจจะมีแบบคราบสกปรกเล็กน้อยนะครับ ตามซอกนะฮะ เป็นปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อ่า เนี่ยโลโก้ต่างๆครบถ้วนเลยนะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ ตัวนี้ นะครับ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดแท้โรงงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ลูกค้าออกไปใช้งานยาวๆดูลูกค้าดูดอกฮะ เห็นไหมฮะ ดอกเหลือหนาขนาดนี้เลยนะครับ ใช้กันยาวๆอีกน้อยสอง สองหมื่น สามหมื่นโลได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ บันไดข้างนี้ก็มาสมบูรณ์เลยนะครับ แข็งแรงครับ ของแท้โรงงานนะครับ ใช้ปีนขึ้นรถได้เลยนะครับผม เนี่ยกระจกมองข้างนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงโลโก้ครับ ถ้าเป็นตัวโฉมหน้าแชมป์เนี่ย ตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ จะต่างกันนะครับผม อ่า แล้วก็นะครับ เบ้ามือจับประตูนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมครับ ใสๆนะครับ ของแท้โรงงานนะครับ ไม่ต้องกลัวลอก ไม่ต้องกลัวดำนะครับ ของแท้โรงงานนี่ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็น rack นะครับ นี่ตัวตัวนี้มันไม่เชิงเป็น rack ครับ มันเป็นราวหลังคามากกว่านะครับ อ่า ก็มีเป็นของแท้โรงงานมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ คิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือของแท้โตโยต้าเลยนะครับผม ในส่วนภายในครับนี่มาดูกันเลยนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่าจุดขายคันนี้แหละก็คือภายในครับ คันนี้ใช้งานน้อยนะครับ สภาพเบาะนี้ได้สวยๆเลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะครับ เนื้อเบาะเนียนๆนะครับ สวยๆ ตะเข็บคมๆนะครับ รอยยับรอยย่นนี่แทบไม่เห็นเลย มีไหมมีนะ รถมันเบาะมันนั่งมันต้องมีย่นมียับอยู่แล้ว แต่ว่าสภาพของคันนี้ลูกค้าดูครับ มีแค่เล็กน้อยเห็นไหมเนี่ยตามจุดเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับผม ที่เหลือเนี่ยสภาพเบาะสวยมาก ผมขออนุญาตใช้คำว่าโคตรสวยเลยดีกว่านะภายในคันนี้ได้เลยนะครับ ดูพวกแผงคอนโซลของเขานะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีคราบกาว ไม่มีรอยอะไรให้เราเห็นเลยว่ามันเสียหายอะไรนะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับผมนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มีหน้าจอนะครับ จะเป็นวิทยุนะครับ Air Auto นะครับผม แล้วก็ระบบ โฟร์ Wheel นะครับ ตัวนี้จะเป็น Full Time โฟร์ Wheel นะครับ อ่า จะไม่ใช่เหมือนตัวที่เป็นรุ่นใหม่เนาะที่จะเป็นสวิตช์ปรับเป็นขับ สอง ได้ ตัวนี้มันจะเป็น Full Time โฟร์ Wheel นะครับ หลายท่านก็ทราบกันอยู่เนาะเออแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ รุ่นนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มีให้แล้วมาพร้อมกับ Cruise Control นะครับผมล็อกความเร็วออโต้มีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันโลเท่านั้น ฟอร์หน้าอ่าฟอร์หน้ายักษ์ปี สองพันเก้า นะครับ ราคา สี่แปดเก้า ได้ไมล์แค่แสนสองคันนี้ใครไม่เชื่อว่าไมล์แท้ไปตรวจสอบศูนย์ได้เลย คันนี้รถประวัติศูนย์นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ มีการกอไมล์นะครับ เรารับซื้อคืนทุกคันทุกกรณีนะครับ ระบุสัญญาชัดเจนนะครับดูด้านในกันต่อเลยนะครับ นี่หลังคาสวยๆ clean ๆครับ สภาพได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างครับนี่ผมให้ดูหัวน็อตกันด้วย อันนี้คือฝั่งของคนขับนะให้ดูเลยว่าน็อตนะครับ หมุดบนหมุดล่างนะครับอ่าน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับนี่ไม่ได้มีรอยถอดแกะรอยไขอะไรนะครับ ผมสภาพสมบูรณ์นะครับอ่าทีนี้เรามาดูอ่ะเพิ่งเห็นเหมือนกันนี่เป็นลายไม้นะเออแผงคอนโซลของเขาเป็นลายไม้ภายในก็เหมือนกันเนาะก็จะเป็นลายไม้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับผมทีนี้เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ด้านหลังคันนี้ก็ไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับ แผงประตูสวยสดงดงามนะฮะไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะเป็นหนังเลยไม่ใช่พลาสติกหลอกนะครับพลาสติกแค่ตรงนี้ ส่วนด้านบนนี่คือเป็นหนังเลยนะครับสภาพสมบูรณ์ครับตะเข็บคมๆสวยๆนะฮะอ่าของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ภายในนี่ด้านหลังดูเนื้อเบาะของเขานะครับ ลูกค้าได้อย่างนี้เลย นะครับนี่สวยๆนะครับ เนื้อเบาะเนียนมากนะครับ แล้วก็แอร์สามแถวนะครับ ตัวนี้นี่แอร์หลังก็ปรับเองได้นะครับอ่าแถวสามก็อยู่หลังสุดตรงนู้นนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับมาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับคันนี้บอกแล้วว่าภายในสวยจริงๆนะครับใครหาหน้ายักษ์อยู่ในคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับอ่านี่เกรดรุ่นนะครับตัว V นะครับรุ่นนี้มี วี เอส ซี มาให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าตัวระบบช่วยทรงตัวนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับนี่อันนี้เป็นตัว Fortuner นะครับนี่ Full Time four Wheel เขาจะมีเขียนอยู่นะว่าเป็น four Wheel ตลอดเวลานะครับแต่มันก็จะปรับเป็นอ่าอ่า เอช โฟร์ แอล โฟร์ อะไรได้นะเออก็เลือกกันใช้งานเอานะครับนี่เซ็นเซอร์ สอง จุดมีให้เรียบร้อยนะครับโลโก้เป็นโครเมียมคิ้วโครเมียมฮะสวยงามนะครับ อ่าส่วนด้านท้ายนะครับ มาดูกันเลยว่าพื้นที่และสภาพเบาะเป็นยังไง นี่ผมได้ยกไว้ให้ดูข้างหนึ่งแล้วก็ตั้งไว้ให้ดูข้างหนึ่งเอาด้านตั้งก่อนถ้าเกิดตั้งลักษณะก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับอ่าได้นั่งได้คนตัวไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ ผู้หญิงอะไรเงี้ยนั่งได้เลยนะครับถ้าเกิดอย่างคนตัวใหญ่นะก็จะอึดอัดหน่อยเนาะเออก็นั่งไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ ถ้าก็ต้องการใช้พื้นที่นี่มันพับเก็บมาได้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย พับขึ้นด้านข้าง ได้พื้นที่ใช้สอยเลยนะครับ มุมกว้างก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ กระโปรงท้ายก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือกระโปรงท้ายเดิมเลยนะครับ คันนี้เนี่ยนะฮะไม่เคยมีถอดแกะฝากระโปรงท้ายมาก่อนนะครับ เป็นน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับ การันตีครับว่าคันนี้ไม่เคยมีโดนชนท้ายแน่นอนนะครับ ด้านข้างเดี๋ยวดูไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือด้านข้างนี้กับด้านหน้าเดี๋ยวพาดูเลยว่าชนไม่ชนนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมแน่นอน แต่ว่าใครๆก็พูดได้เนาะต้องพาชมใช่ไหมฮะอ่าเราจะไปดูกันเลยว่ามันเดิมจริงหรือเปล่านะครับอ่าผมจะเอาป้ายติดไว้ก่อนนะ อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนตัวฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อืม นี่ครับอ่าสภาพภายในนะครับ ของตัวแผงประตูต่างๆ ดูสวยงามดีนะครับอ่าผ้ายงผ้ายางมีให้ครบหมดนะครับอ่าสภาพเบาะ body ต่างๆ สวยงามนะครับผม อ่ามาดูตรงคาน B นะครับ ฝั่งนี้กันบ้างเมื่อกี้ดูฝั่งนู้นไปแล้วนะครับอ่าดูเลย นะครับอ่า น็อตไม่มีขยับเช่นเดิมเลยนะครับอ่าอาจจะหัวน็อตมีสนิมบ้างนะปกตินะครับไอตัวฝั่งที่ยึดกับตรงประตูเนาะ นะมันจะไม่ได้พ่นสีเคลือบมานะครับ ไม่เหมือนตัวฝั่งที่เป็นตัวตัวถังรถเขาจะเคลือบมา แล้วมันก็จะมีความเนียนกว่าถ้าเกิดว่าแกะยังไงก็รู้นะครับเนี่ยโรงงานเขาทำมาค่อนข้างจะดูเนียนตานะครับผมมันจะไม่ได้มีรอยแกะรอยไขหรือว่ารอยต่ออะไรมากมายเนาะเออเขาจะซีลมาจะขายน็อตอะไรมาจากโรงงานเนี่ยหัวน็อตก็จะใสๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่คือมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้การันตีว่าหัวน็อตประตูทั้งซ้ายและขวารวมทั้งด้านหลังไม่เคยแกะนะครับเดี๋ยวด้านหน้าพาดูด้วยนะครับผม ในส่วนแผงประตูนะครับ ก็ดูสมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับ ในเก๊ะรุ่นนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรมากมาย มีแค่สำเนาเล่มกับตัวลอกลายมาให้นะครับผมอ่าด้านบนก็เป็นพวกช่องแอร์แบ็กอะไรต่างๆนะแอร์แบ็กตัวนี้มีให้ทั้งหมด สอง ตัวนะอ่ามีฝั่งของผู้โดยสารด้วย แล้วก็มีฝั่งคนขับด้วยนะครับอ่าทีนี้นะครับเราได้ดูกันไปรอบคันแล้วทั้งภายนอกภายในนะครับคันนี้จะได้เห็นความสวยเดิมกันไปบ้างแล้วนะครับหวังว่าใครที่ดูหรือว่าหาตัวนี้อยู่น่าจะถูกใจนะครับคันนี้นะฮะส่วนต่อมานะครับส่วนสำคัญเลยผมจะพาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับกันบ้างมาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับมารับชมกันเลยนะครับเริ่มที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับรองรับน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับตัวนี้มาพร้อมระบบ โฟร์ wheel นะครับเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ต้องบอกว่าใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะครับขึ้นเขาลงเขากรุงเทพต่างจังหวัดนะครับได้อยู่แล้วนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับเราก็ใช้นะครับนั่งกันเจ็ดคนห้าคนอะไรเงี้ยนะครับตัวเครื่องตัวนี้เอาอยู่นะครับไม่ต้องกลัวอืดเลยนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เอ บี เอส ปั๊ม เอ บี เอส ก็มีให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้สมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับสังเกตว่าเครื่องมาสวยๆเลยนะครับแห้งๆนะครับไม่เคยมีรอยถอดรอยไขนะครับอันนี้คือไม่เคยมีการอ่า modify เครื่องแปลงเครื่องผ่าเครื่องมาก่อนนะครับเป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมเลยนะครับรอย mark สีรอยอาร์คต่างๆจากโรงงานก็อยู่ครบถ้วนทุกจุดเลยนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนตัวโครงสร้างกันบ้างเริ่มที่ฝากระโปรงกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นฝากระโปรงแท้นะครับฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับมีโลโก้ Toyota นะครับมาให้เรียบร้อยนะครับตรงขอบซีลต้องถ้ากดต้องเป็นรอยเล็บนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมทีนี้ตัวฝากระโปรงนะครับตัวนี้เช็คประวัติแล้วนะครับเคยมีการถอดเก็บสีเก็บงานนะครับเคลมประกันมานะครับเคลมกับศูนย์นะอันนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไปโดนอะไรมาไม่ได้ไปชนอะไรมานะคือมันมีมันเป็นรอยอะไรเขาก็ไปเคลมประกันนะชั้นหนึ่งมันเคลมไปทุกกรณีนะครับก็ถอดเก็บสีเก็บงานนะครับฝากระโปรงก็ได้สวยๆมาเลย นะครับอันนี้คือเขาทำศูนย์นะเขาไม่ได้ไปทำอู่ทำอะไรมันเลยเช็คประวัติได้ว่าเออฝากระโปรงทำสีมานะครับแต่ที่เหลือก็เดิมๆหมดนะครับคานหน้าคานข้างคานซ้ายนะครับยังสวยเดิมหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้นะครับเวลาหลายๆท่านนะครับเขาไปเคลมนะครับรถเคลมบนฝากระโปรงเนี่ยเขาจะไม่นิยมอ่าทำสีจอดทั้งคันนะเขาจะแค่แยกชิ้นฝากระโปรงออกมาแล้วไปทำสีซะมากกว่าถ้าเคลมศูนย์นะครับมันก็จะได้มาตรฐานนะครับสีที่เสมอกันแล้วสีมันจะไม่มาเลอะจุดอื่นของตัวรถด้วยนะครับทางศูนย์บริการของ Toyota ก็เลยนิยมถอดฝากระโปรงไปเก็บสีให้นะครับนี่ก็น็อตจะมีรอยถอดรอยไขเล็กน้อยแต่ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับแค่เก็บสีเก็บงานให้เฉยๆนะครับผมแต่ภาพสมบูรณ์นะครับแผงกันความร้อนก็ยังดูใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมที่เหลือก็ดูโอเคนะครับตัวนี้สายพาน timing ลืมแจ้งเลยนะครับถ้าเครื่องตัวนี้มันจะเปลี่ยนทุกระยะแสนห้านะครับแต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่ายังไม่ถึงนะครับผม พอถึงแสนห้ากิโลเมื่อไหร่แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยน timing หนึ่งรอบนะครับ รอบต่อไปก็ สามแสนโลเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือของเหลวนะครับ เราดูแลให้นะครับ วันออกรถนะฮะเราสปารถให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะครับกรองน้ำมันเครื่องต่างๆ ดูแลให้หมดเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ดูไปถึงจุดนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ อยากลองฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อยไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับมาเอาสักเอาสักหนึ่งชึ่งแล้วกันนะครับ ให้ได้ฟังเสียงเครื่องเสียงอะไรกันหน่อย กดบิดสตาร์ทเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะ กด นะฮะ ชึ่งเดียวติดเลยนะนะครับ เครื่องเดินเงียบๆครับ ไม่มีก๊อกแก๊ก เดี๋ยวผมจะเข้ามาใกล้ๆให้ลูกค้าได้ยินเสียงเครื่องสักหน่อย นะครับเห็นไหม ครับสภาพก็ดู นิ่งดีนะครับ อันนี้เป็นตัวระบบสายพานต่างๆนะครับ smooth เลยนะครับ อ่า สมบูรณ์เลยนี่พร้อมใช้งานมากๆนะครับ อ่าดูฝั่งนี้กันด้วยนะครับอ่า นะครับ ไม่ได้มีรอยรั่วซึมอะไรนะครับ ตัวรังผึ้งนี่ก็ยังดูดีอยู่เลย นะครับ ดูไม่เยินเลยรังผึ้งดูสภาพดูดีมาก นะครับ อ่านะครับแผ่นเพจซะหน่อยเอาที่ลืมพาดูแผ่นเพจ อ่าคันนี้ผลิตอ่าเมื่อกลางปี สองพันเก้า เนาะเออมีระบุชัดเจนนะครับ อ่า ครับเราก็ดูกันไปสมควรนะครับ ทั้งภายนอกภายในรอบคันนะครับ ทั้ง body รถทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ออปชันที่ได้เข้ามานะครับ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ได้ โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน ปี สองพันเก้า ไมล์แสนสอง ผมกล้าพูดคำว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับ ถ้าคุณกำลังหาฟอร์หน้ายักษ์ โฟร์ wheel อยู่ คันนี้ผมบอกเลยว่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีของท่านได้เลยนะครับ เอาไว้พิจารณาตัดสินใจได้ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ใครสนใจรีบโทรมาเลยที่ ศูนย์แปดสาม ครับ แปดสองสี่ หกห้าหกเก้า นะครับ ให้สิทธิ์คนจองก่อน ให้สิทธิ์คนพร้อมก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งร้านนะครับ Fortuner มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเกือบ สี่สิบ กว่าคันนะครับ แต่ว่าฟอร์หน้ายักษ์เนี่ยมีแค่คันเดียวนะที่เหลือก็จะเป็นตัวหน้าแชมป์ตัวหน้าใหม่นะครับ มีเยอะนะแต่ว่าหน้ายักษ์หายากจริงๆ ตอนนี้นะครับ ได้สียอดฮิตด้วยนะฮะในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าออกได้ทุกอาชีพนะครับ ใครก็เป็นเจ้าของได้นะครับ มีบริการไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยเตรียมเอกสารรอไว้ที่บ้านอย่างเดียว หรือว่าใครที่กรุงเทพนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถจริง สะดวกมาชมรถจริง มาทดลองขับมาสแกนด้วยตัวเองเลยว่ามันเดิมจริงอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า มาได้ทุกวันนะครับ ผมอยู่ที่สนุกคานะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ ผมเปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับผมวันหยุดผมไม่หยุดนะครับผมยกเว้นปีใหม่กับสงกรานต์นะอ่าที่เหลือมาทุกวันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็หวังว่าครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วโอกาสหน้าผมจะเอารถครอบครัวสวยๆอย่างนี้ มาลงให้ดูกันอีกเยอะๆนะครับ ถูกใจก็จับจองกันได้นะครับ หรือว่าใครยังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ไลค์แค่แชร์ แค่กดติดตามให้ผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้แล้วนะครับผมถ้าถูกใจชอบรถอยากจับจองอยากอุดหนุนผมก็ติดต่อผมที่ ศูนย์แปดสาม แปดสองสี่ หกห้าหกเก้า นะครับ วันนี้เซลกรลาไปก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ